วัสดีชาวราศีกุมทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกุมตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามกราคมนะครับว่าความรักของชาวราศีกุมจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน นะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับผม Happy New Year ชาวราศีกุมทุกท่านด้วยนะครับก็มาดูดวงความรักของชาวราศีกุมในเดือนมกราคมดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Seven of Swords หรือว่าไพ่เจ็ดดาบเป็นภาพของนางฟ้านางสวรรค์ที่เหมือนกับบินมารายล้อมช่วยหาคำตอบช่วยหาคำพูดหรือพยายามหาเรื่องราวของความรักของกันและกันอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือบ่งบอกความรู้สึกของชาวราศีกุมหลายท่านที่เหมือนกับพยายามหาคำพูดหรือว่าพยายามหาคำตอบหรือพยายามหามองหาเรื่องราวสิ่งดีต่างๆที่เราเคยรักกันน่ะเรื่องของความรักนั่นเองนะครับไพ่เจ็ดดาบใบนี้เหมือนกับมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยพยายามส่งพยายามดูพยายามมองชาวราศีกุมอยู่ห่างๆว่าตอนนี้เราเป็นยังไงบ้างเราอยู่ได้หรือเปล่าเรามีใครหรือยังเราอยู่ได้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นไพ่เป็นว่าคนเก่าเนี่ยเขาอาจจะเหมือนกับมาคอยดูคอยส่งหรือคอยติดตามคุณอยู่แต่ไพ่เจ็ดดาบใบนี้บอกว่าตอนนี้ชาวราศีกุมหลายท่านคงจะพยายามหาเรื่องราวความรักต่อแล้วว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป นะครับจะมาส่งทำไมนะครับมันจะเป็นยังไงต่อไปเราอยากรู้แบบนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นไพ่เจ็ดดาบใบนี้บอกว่าเราก็พยายามหาคำพูดเรื่องราวต่างๆที่อยากจะรู้ว่าเนี่ยพอเขาพูด พอเขามาส่งเราเนี่ยพอเขามาดูเราแล้วเนี่ยหรือมาแอบส่องแอบดูเราแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรต่อไปไหมเขาจะเข้ามาคุยกับเราหรือเปล่าหรือว่าเราต่างหากเราที่เหมือนกับไพ่เจ็ดดาบ เหมือนกับเราต้องเป็นหาคำพูดหรือว่าหาเหตุการณ์หาอะไรที่มันต้องเริ่มต้นพูดคุยกับเขาก่อนดีแต่ไพ่เจ็ดดาบไปนี่ว่ามันเหมือนกับเรื่องราวความรักเนี่ยเหมือนกับตอนนี้ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับกระดาษที่ว่างเปล่าหนังสือที่ว่างเปล่าไปแล้วมันผ่านมานานจนตอนนี้เราอาจจะไม่มีอะไรความรู้สึกอะไรที่มันเป็นความทรงจำเกี่ยวข้องกับกันและกันแล้วอะมันนานจนเหมือนกับกลายเป็นหนังสือที่ว่างเปล่าไปแล้วมันนานจนเหมือนกับเราลืมไปแล้วว่าเราเคยรักกันน่ะ เพราะฉะนั้นไพ่เจ็ดดาบหมายถึงว่ามันนานจนมากพอที่ทำให้ชาวราศีกุมหลายท่านเนี่ยรู้สึกเหมือนกับมันว่างเปล่าไปแล้วเรื่องราวของความรักของกันและกันเพราะไพ่ใบต่อมาเนี่ยมันมีไพ่ผมขอข้ามไปดูไพ่ใบนี้ก่อนนะครับไพ่ Devil เข้ามาหรือว่า The Devil นะครับเป็นภาพของไอศครีมที่เหมือนกับเรากินน่ะแต่มันเหมือนกับมันทำให้เราอ้วนนะทำให้เราเหมือนกับรู้สึกว่ามันเป็นของหวานทำให้สุขภาพเราแย่นะแต่รู้สึกว่าเออมันเป็นไอศครีมที่ไม่น่ากินน่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับความรักของชาวราศีกุมหลายท่านแหละที่คุณรักเขานะแต่เขาเหมือนกับคุณรักคนที่เขาใจร้ายอ่ะเรารักเขานะแต่เรารักคนที่เหมือนกับเขาทำผิดกับเราทำไม่ดีกับเราอ่ะเช่นการนอกใจเช่นการทำร้ายจิตใจเราเช่นการบอกเลิกบอกลาเช่นเหมือนกับไพ่ Devil การโกหกการหลอกลวง เพราะฉะนั้น Devil ใบนี้บอกว่าชาวราศีกุมหลายท่านเนี่ยมักจะเหมือนกับ รักคนที่คุณรักก็จริงแต่เหมือนกับเรารักคนที่เขาใจร้ายอ่ะเรารักคนที่เหมือนกับเขาอาจจะทำผิดกับเราเราเลยเลือกที่จะเหมือนกับไพ่เจ็ดดาบเข้ามากับเจ็ดดาบกับ Devil เลือกที่จะไม่ทักเขาเลือกจะเหมือนกับพยายามหาข้อมูลพยายามหาคำตอบว่าเราควรจะทักเขาไปไหมเราควรจะติดต่อเขาไปหรือเปล่าเราควรจะหาคำพูดอะไรไปคุยกับเขาดีเพราะสิ่งที่เขาทำเอาไว้เนี่ยคือไพ่เจ็ดดาบแล้วก็ไพ่ขึ้นมาใน Devil อาจจะมีการโกหกหลอกลวงนอกใจทำผิดศีลกับเราอะเราเลยรู้สึกว่าคนคนนี้เราไม่ควรที่จะกลับไปคุยกับเขาก่อนเราไม่ควรจะเหมือนกับ ไปหาคำพูดมาขอโทษเขาด้วยซ้ำหลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่าเราเคยพูดไปแล้วหลายท่านอาจจะรู้สึกเหมือนกับตอนอยู่เนี่ยเราทำทุกอย่างไปแล้วพอไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Justice เข้ามานะครับไพ่ใบแรกของชุดที่สองนะครับเป็นไพ่ The Justice เข้ามาเหมือนกับเราเคยลองใส่รองเท้าคู่นี้แล้วเราเคยลองใส่รองเท้าที่มันสวยงามเราคิดว่าความรักครั้งนี้มันจะมีความสุขเราเคยเป็นคนดีเราเคยเป็นคนที่ซื่อสัตย์เราเคยเป็นคนที่รักเขามากจริงใจกับเขาเชื่อมั่นในความรักอะเชื่อมั่นในความรักเดินตามผู้ชายคนนี้มาตลอดเดินตามผู้หญิงคนนี้มาตลอดเดินตามความรักคนรักของเรามาตลอดเลยอะข้างหลังเขามาตลอดเลยได้เชื่อมั่นในเขาว่าเขาจะพาเราเนี่ยไปสู่อนาคตที่ดีๆพาเราไปสู่การสร้างครอบครัวการมีความสุขความรักที่มันดีงามอะศีลธรรมอันดีอะแต่การที่เราเดินตามเขามาเรื่อยๆเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเราเดินตามเขาแต่ว่า เขากลับเดินหายจากเราไปอ่ะเขากลับเดินจากเราไปไหนก็ไม่รู้ก็เหมือนกับความรักของชาวราศีกุมทั้งหมดทั้งมวลที่ว่าไพ่สามใบเนี้ยคุณเคยเป็นคนดีที่สุดแล้วคุณเคยพยายามทำทุกอย่างแล้ว นะครับหลายๆคนอาจจะรู้สึกเหมือนกับเราจะพูดว่าเออเราขอโทษเขาแล้วนะหลายคนอาจจะรู้สึกเหมือนกับไพ่ The Justice อะเชื่อมั่นในความรักเสมอเลยแต่สุดท้ายไพ่บอกว่าเราเชื่อมั่นแต่กลายเป็นเหมือนกับคนที่เราเชื่อเนี่ยคนที่เราไว้ใจเนี่ยสุดท้ายมันเจ็บปวดสุดท้ายมันเสียใจสุดท้ายมันร้ายที่สุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่า Seven of Pentacles หรือว่าไพ่เจ็ดเหรียญเป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่พยายามเลือกสิ่งดีๆที่สุดพยายามนึกถึงเรื่องราวที่มันผ่านมากับสิ่งที่ต้นไม้ที่อยู่เบื้องหลังที่เขาเพาะปลูกอะที่เขาปลูกขึ้นมาที่เขาสร้างขึ้นมาด้วยมือของเขาเองอะเก็บแต่ผลผลิตที่ดีๆเพราะฉะนั้นไพ่เจ็ดเหรียญใบนี้บอกว่าถ้าเกิดถามว่าชาวราศีกุมเนี่ยรู้สึกไงคนที่คุณรักบ้างถามว่าคิดถึงเขาอยู่ไหมถามว่านึกถึงเขาอยู่ไหมนึกถึงสิ่งดีๆครับนึกถึงเรื่องราวดีๆต่อกันจำแต่เรื่องราวที่ดีๆอ่ะเรื่องไม่ดีก็มีตั้งเยอะแยะเรื่องที่มันไม่ดีเรื่องที่มันทำร้ายกันจิตใจกันหรือว่าทำผิดต่อกันเนี่ยคุณก็เหมือนกับเลือกที่จะไม่จำอ่ะนึกถึงสิ่งที่ดีๆไพ่เจ็ดเหรียญเข้ามานะครับพยายามนึกถึงแต่สิ่งที่มันยังหลงเหลืออยู่ที่มันดีๆอ่ะพยายามจะเหมือนกับรักษาความรู้สึกดีๆเอาไว้ตรงนี้นั่นเองถามว่าเรายังผูกพันยังคิดถึงยังเชื่อมั่นในความรักไหมไพ่ใบนี้คือไพ่เจ็ดเหรียญชาวราศีกุมหลายท่านเนี่ยค่อนข้างจะเชื่อมั่นค่อนข้างจะเหมือนกับ คิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วอะกับต้นไม้ที่เราปลูกไปกับความรักที่เรามีกับเขาความรักที่เราสร้างกับเขานั่นแหละเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือบ่งบอกความรักระหว่างคนสองคนที่เราเนี่ยเชื่อมั่นมาตลอดเลยว่าเราทำดีที่สุดแล้วเราเชื่อมั่นกับเขามาตลอดนะครับเราทำสิ่งที่ดีที่สุดแล้วในความรักครั้งนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นสุดท้ายไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าสี่ถ้วย เราเลือกที่จะนิ่งดีกว่าปล่อยให้เขากลับมาดีกว่านะครับถ้าเกิดใครคิดว่าเราควรจะทำไงดีเนี่ยไพ่ Four of Cups ใบนี้หรือไพ่สี่ถ้วยใบนี้เราเลือกที่จะนิ่งดีกว่าเราเลือกที่จะอยู่เฉยๆดีกว่าถ้าเกิดเขาจะรักถ้าเกิดเขาจะกลับมาเนี่ยมันอยู่ที่ว่าชาวราศีกุมเนี่ยพร้อมจะเปิดใจพร้อมจะเปิดตาพร้อมจะให้โอกาสเขาหรือเปล่าเพราะสิ่งที่เขาทำเนี่ยจะมีการโกหกการนอกใจนะครับ หรือการทำผิดกับคุณก็ได้เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่ามันอยู่ที่คุณแล้วแหละว่าคุณจะยอมเปิดตายอมเปิดใจเนี่ย ให้คนคนนั้นเนี่ยกลับมาแก้ไขกับเอาสิ่งความรักดีๆหรือสิ่งดีๆเนี่ยมาให้คุณเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะไพ่เจ็ดเหรียญกับไพ่สี่ถ้วยไปเนี่ยว่ามันยังหลงเหลือความรู้สึกดีๆตั้งมากมายอ่ะมันอาจจะคบกันมาหลายปีมันจะผ่านเรื่องราวกันตั้งมากมายหรือว่าผ่านเรื่องราวความรักมีสิ่งดีๆมากกว่าด้วยซ้ำนะครับหรืออาจจะคบกันมาตั้งนานคบกันมาด้วยความรู้สึกดีๆอ่ะแต่มีครั้งเดียวที่เขาผิดคือการนอกใจหรือการโกหกหรือการทำร้ายจิตใจกันเนี่ย มันขึ้นอยู่ว่าชาวราศีกุมเนี่ยพร้อมจะให้โอกาสพร้อมจะกลับไปเห็นคุณค่าเราสองคนรักกันมากพอหรือเปล่านั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะผมไพ่ขึ้นมาว่าหนึ่งถ้วยหรือว่า Eight of Cups เข้ามานะครับไพ่ใบนี้คือความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่ถือถ้วยไว้ในมือแล้วเหมือนกับมีน้ำที่มันล้นออกมามันคือการเริ่มต้นใหม่ที่มีความสุขเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าถ้าเกิดอยู่ที่ไหนแล้วมีความสุขอยู่ที่ไหนแล้วมันเกินเหมือนกับเรารู้สึกว่าเขานอกใจเรามันรู้สึกว่าเราเดินตามเขามาตั้งนานเพราะความเชื่อใจเพราะความไว้ใจอะแต่ว่าสุดท้ายเขาเดินจากเราไปสุดท้ายเขาทำเราเจ็บสุดท้ายเขาทำเราเสียใจด้วยการที่เหมือนกับ ไปทำผิดศีลการนอกใจการทำร้ายเราอะโดยการมีคนอื่นโดยการโกหกโดยการหลอกลวงหรือว่าโดยการที่เหมือนกับไพ่เจ็ดดาบ อยู่ๆก็จากกันไปอยู่ๆก็เลิกกันไปอยู่ๆก็นิ่งกันไปอยู่ๆก็เหมือนกับคิดที่จะไม่ไปต่อกันเรื่องราวของความรักเนี่ยไพ่ใบนี้คือเหมือนกับหนึ่งถ้วยเราก็จะเลือกที่จะเหมือนกับอยู่ที่ไหนแล้วมีความสุขเราควรจะเลือกสิ่งนั้นให้กับตัวเองเหมือนกับผู้หญิงอันเนี้ย ที่ถือถ้วยใบนี้ไว้ในมือเห็นไหมครับผู้หญิงที่ถือความสุขไว้ในมือถือถ้วยไว้ในมืออะเราควรเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเช่นกันเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่ผมดูไปเนี่ยถ้าเกิดคุณเจอความรักกับใครก็ตามหรือมีความรักครั้งนี้แล้วไม่มีความสุขนะครับมีความทุกข์นะครับหรือว่ารู้สึกว่ามันไม่ใช่ความรักที่มันซื่อสัตย์หรือว่าการที่แบบว่าเราซื่อสัตย์กับเขาเราเชื่อใจเขาเราเคยรักเขามาก่อน The Justice เห็นไหมครับ รักรองเท้าที่เหมือนกับรองเท้าคู่นี้มันสวยแต่ใส่แล้วเราเจ็บอะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าต่อให้เรารักเขามากแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเกิดเรารักเขาแล้วเจ็บไปรักไปเจ็บไปเนี่ยหรือว่ารักเขาไปแล้วเหมือนกับรู้สึกไม่มีความสุขรักเขาไปเรื่อยๆรู้สึกเหมือนกับมีการผิดศีลการนอกใจการเลิกบอกเลิกบอกลาการทะเลาะกันเนี่ยการทำร้ายกันไปเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยครั้งที่หนึ่งก็แล้วครั้งที่สองก็แล้วครั้งที่สามก็แล้วจนถึงครั้งที่สี่แล้วเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าเราควรจะพอละเลือกความสุขให้กับตัวเองดีกว่าเลือกการเริ่มต้นใหม่เลือกการเหมือนกับอย่างน้อยมองหาความสุขอย่างน้อยมองหาความรักที่มันดีๆมองหาชีวิตที่มันมีความสุขมากกว่าที่มีเขาแล้วเหมือนกับมีความสุขดีกว่าไหมนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าไพ่ The Star เข้ามาสำหรับใครหลายคนที่เหมือนกับเป็นไพ่ The Star เข้ามานะครับมีลูกหรือว่าสร้างครอบครัวกับเขาแล้วเนี่ยไพ่ The Star ใบนี้บอกว่า มันมีการที่เหมือนกับไพ่ The World นะครับเราอาจจะเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งแม้ว่าเราจะผ่านการมีครอบครัวหรือผ่านการมีลูกก็ตาม นะครับไพ่ The World นะครับเอ่ยไพ่ The World ใบนี้นะครับแป๊บนึงนะมันซ้อนกันอยู่นะครับ ไพ่ The World ใบนี้คือการเริ่มต้นใหม่ของชาวราศีกุมทุกท่านเลยนะครับมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่แม้คุณจะผ่านการมีลูกก็ตามนะครับผ่านการสร้างครอบครัวหรือผ่านอะไรมาก็ตามเพราะฉะนั้น The Star ใบนี้กับไพ่ The World บอกว่ามันมีหลายมากมันมีตั้งมากมายนะที่เขารับคุณได้ในสิ่งคุณเป็นคนต่างชาติหรือคนต่างภาษาหรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ทางไกลหรืออาจจะพบเจอความรักที่เหมือนกับ The World อ่ะมันคือความสุขใหม่ๆมันคือความรักการเริ่มต้นใหม่มันคือการพบเจอความรักจากการเดินทาง ระยะไกลการสื่อสารหรือว่าชาวต่างชาติก็ได้เขารับได้อยู่แล้วในสิ่งที่คุณเป็นเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าอย่างน้อยมันคือความสุขอย่างน้อยมันคือการเหมือนกับมันคือการที่คนที่รับเราได้ในสิ่งที่เห็นคุณค่าตัวเราว่าเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ที่ยืนอยู่ท่ามกลางคนผู้คนมากมายแต่เขามีแสงสว่างอยู่ในตัวเขาเองอะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าชาวราศีกุมอะคุณมีลูกก็จริงนะแต่คุณมีค่าด้วยตัวของคุณเองอยู่แล้วคุณมีแสงสว่างคุณเห็นคุณค่าตัวคุณเองอยู่แล้วมันอยู่ที่ว่าคุณเนี่ย เป็นไพ่เดอะสตาร์หรือเปล่าพร้อมจะให้โอกาสตัวเองหรือเปล่าพร้อมจะกลับมาทำให้ตัวเองดูดีขึ้นสวยขึ้นใครที่คิดจะศัลยกรรมหรือทำให้ตัวเองดูดีขึ้นแต่งหน้าลุกขึ้นมาปรับปรุงตัวลุกขึ้นมาดูแลตัวเองให้ตัวเองมีความสวยความงามหรือหล่อขึ้นเนี่ย นะครับสามารถลุกขึ้นมาทำได้เลยเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือการที่เหมือนกับเรากลับมามีโอกาสกลับมาฟื้นฟูความสัมพันธ์กลับมาเหมือนกับเริ่มมีเสน่ห์ นะครับเริ่มมีการที่เหมือนกับคนรักเข้ามาจีบมากมายและไพ่ใบนี้คือไพ่ King of Cups เข้ามาเห็นไหมครับว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นผู้ชายที่อบอุ่นเขาดูแลเด็กๆหลายๆคนโดยการที่เหมือนกับเขาอยู่กับเด็กได้เขาพร้อมจะมีครอบครัวเขาพร้อมที่จะเหมือนกับผู้ชายที่ใจเย็นใจดีอ่ะอบอุ่นนะครับอยากมีลูกนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือเหมือนกับคุณมีสิทธิ์ที่จะพบเจอผู้ชายเป็น King of Cup The World เข้ามาผู้ชายอายุมากกว่าหรือว่าผู้ชายที่ดูสุขุมรอบคอบใจดีใจเย็นนะครับหรือชาวต่างชาติต่างภาษา ความรักที่อยู่ทางไกลแล้วเขาพร้อมที่จะเหมือนกับดูแลปกป้องห่วงใยคุณรักลูกคุณเหมือนกับที่คุณรักเขาอะหรือคนนี้คิดจะสร้างครอบครัว คิดจะเหมือนกับอยู่กับคุณไปเหมือนกับพร้อมจะมีลูกพร้อมจะเหมือนกับเห็นไหมครับ คุณอยู่กับลูกๆได้คุณคิดจะมีครอบครัวคุณคิดจะมีลูกเนี่ยไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับเขาก็คิดจะมีครอบครัวคิดจะมีลูกเช่นกันอยากจะเหมือนกับมีครอบครัวไปกับคุณน่ะคุณควรจะเลือกคนที่เขาอยากจะมีครอบครัวไปกับคุณอยากจะสร้างครอบครัวไปกับคุณมากกว่าคนที่เหมือนกับไพ่เจ็ดดาบกับ Devil อะครับ เรารักเขามากนะเราเชื่อมั่นตัวความรักของกันและกันมากนะแต่สุดท้ายไพ่ Devil กับเจ็ดดาบบอกว่ามันเหมือนกับกระดาษที่ว่างเปล่ามันเหมือนกับหนังสือที่ว่างเปล่าที่เขาทำร้ายเราไว้ที่เขาทิ้งเอาไว้อะมันหลงเหลือแต่ความที่เหมือนกับเขาทำผิดกับคุณนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ The Hanged Man ที่ผมดูไปนะเราควรจะเลือกที่จะนิ่งเฉยได้แล้ว นะครับเราควรที่จะเลือกที่จะเหมือนกับพอได้แล้วนั่นเองที่จะเป็นฝ่ายทักเขาไปก่อนไม่ใช่ The Hanged Man นะครับสี่ถ้วยขอโทษนะครับ เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาผมตำแหน่งที่เก้าเป็นไพ่แปดดาบสำหรับใครหลายคนที่เจ็บปวดเสียใจอกหักร้องไห้นะครับถ้ากดบอกคุณไม่เคยเจอใครก็ตามหรือบอกคุณไม่ได้เห็นใครเลยเนี่ย ไพ่แปดดาบมันอาจจะอยู่ตำแหน่งที่เก้าบอกว่าสิ่งที่คุณควรทำอ่ะก็คืออย่าผูกตัวเองไว้อย่างแบบนี้อย่าปิดกั้นตัวเองไว้กับเรื่องราวความรักที่มันผ่านพ้นไป นะครับหยุดเศร้าได้แล้วหยุดร้องไห้ได้แล้วปีใหม่คือปีแห่งการเริ่มต้นใหม่นะครับเพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยที่ผมดูไปนะผมมันคือปีแห่งการเริ่มต้นใหม่มันปีแห่งการสุขความสุขความเจริญนะครับมันควรจะเหมือนกับไพ่แปดดาบไหมเลิกผูกมัดตัวเองไว้ได้แล้วเลิกนั่งอยู่บนโซฟาได้แล้วถ้าใครยังเจ็บปวดเสียใจแล้วเขานอกใจคุณน่ะนะครับแล้วคุณรู้สึกเหมือนกับถูกทำร้ายเนี่ยไพ่แปดดาบใบนี้บอกชาวราศีกุมภ์ท่านว่าเลิกได้แล้วเรื่องราวที่มันผ่านมาเนี่ยเหมือนกับมีนางฟ้านางสวรรค์เทวดาตั้งมากมายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งมากมายอ่ะที่อยากจะช่วยเหลือคุณอยากจะผลักให้คุณเนี่ยลืมเรื่องราวความทุกข์ที่คุณสูญเสียใครสักคนหนึ่งไปได้แล้วเปิดความรักที่มันดีๆมองหาความสุขใหม่ๆมองหาความรักใหม่ๆมองหาการเริ่มต้นใหม่เหมือนเรากลับชาติมาเกิดอีกครั้งนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือไพ่แปดดาบใบสุดท้ายนะครับผม โอเคไพ่แปดดาบใบสุดท้ายใบนี้มาบอกชาวราศีกุมหลายท่านว่าคุณควรจะเหมือนกับอย่านั่งอยู่ตรงนี้เลยอย่านั่งอยู่ตรงนี้โดยเหมือนกับว่า อย่าคิดว่าเราเนี่ยมันเหมือนกับคนที่ไม่มีใครรักไม่มีใครต้องการเลยอย่าทำร้ายตัวเองได้แล้วหยุดทำร้ายตัวเองได้แล้วนะควรจะลุกขึ้นมาบนโซฟาควรจะลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อตัวเองได้แล้วเช่นกลับมาดูแลตัวเองให้สวยขึ้นกลับมาใส่ใจตัวเองกลับมาดูแลลูกกลับมาอยู่กับลูกกลับมาเรื่องโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตของคุณเองเหมือนกับไพ่หนึ่งถ้วยอะครับ เลือกมองหาความสุขเลือกมองหาสิ่งดีๆอย่าเอาแต่จมอยู่ความทุกข์นั่นแหละนี่คือสิ่งที่ผมจะบอกถามว่าเรายังผูกพันไหมไพ่แต่จาติดกับแปดดาบมันคือความผูกพัน นะครับมันคือความรักที่เจ็บปวดมันคือความรักที่เหมือนกับอาจจะผ่านการแต่งงานการมีครอบครัวแต่ไพ่ใบนี้ว่าเราอย่างแรกเลยคือการต้องกลับมาเห็นคุณค่าตัวเองก่อนเลยและสิ่งดีๆการเริ่มต้นใหม่มันจะตามเข้ามาเอง นะครับอันนี้ผมไม่ได้ดูว่าคนรักเก่าจะกลับมาไหมแต่มาดูไพ่สี่ใบนี้กันก็มาดูไพ่สี่ใบนี้กันดีกว่าว่าคนรักของคุณเนี่ยที่เขาจากคุณไปเนี่ยเขาจะมีเกณฑ์รู้สึกไงคุณกันบ้างแล้วก็จะกลับมาหรือเปล่า นะครับเป็นยังไงบ้างมาดูกันดีกว่านะครับไพ่ใบแรกนะผมเป็นไพ่เก้าเหรียญหรือว่า Nine of Pentacles ไพ่เก้าเหรียญใบนี้บ่งบอกความรักของชาวราศีกุมว่าคนรักของคุณเนี่ยมักจะเห็นคุณค่าคุณตอนที่คุณรู้สึกว่าคุณกลับมาดูดีกลับมามีเงินมีทองกลับมามีงานทำกลับมาเห็นคุณค่าตัวเองเมื่อไหร่เนี่ยคนรักคุณเขาจะเห็นคุณค่าของคุณเองอะเพราะฉะนั้นไพ่เก้าเหรียญบอกว่าถ้าเกิดคุณไม่เห็นคุณค่าตัวเองคุณเอาแต่ผูกตัวเองไว้กับความเจ็บปวดความเสียใจเนี่ยแล้วคุณไม่ดูแลตัวเองให้สวยขึ้นไม่ทำตัวเองให้ดูดีไม่ทำตัวเองให้มีคุณค่าเนี่ยไพ่เก้าเหรียญกับไพ่แปดดาบค่อนข้างจะตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเขาจะเห็นคุณค่าเขาจะรักคุณเนี่ยคุณก็ต้องกลับมาทำตัวเองให้มีคุณค่าหรือว่าทำตัวเองให้แข็งแกร่งนั่นแหละหยุดเสียใจหยุดร้องไห้ทำตัวเองให้สวยไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไพ่เก้าเหรียญใบนี้ว่าทำตัวเองให้สวยให้หล่อให้ดูดีหรือว่าทำตัวเองให้มีชีวิตที่ดีมีเงินมีทองโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเห็นคุณค่าของคุณเองเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าสิบเหรียญเข้ามาหรือว่า Ten of Pentacles นะครับถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหมนะครับผมขอตอบเลยว่าคนรักที่เขาจากคุณไปเนี่ยที่มีครอบครัวกันไปแล้วเนี่ยผมมั่นใจว่าเขามีโอกาสกลับมาสูงมากเลยช้าหรือเร็วแค่นั้นแหละเพราะฉะนั้นไพ่สิบเหรียญใบนี้ว่าเขายังรักคุณอยู่นะเขายังรู้นะว่าเนี่ยคือความรักที่มันมั่นคงนี่แหละคือครอบครัวนี่แหละคือความรักที่เหมือนกับมันคือความสุขมันคือความเข้าใจกันมันเคยมันเคยเป็นสิ่งดีของกันและกันมาก่อนนะเหมือนกับไพ่เจ็ดเหรียญที่เขาได้รับจากคุณนั่นแหละ นะครับ โอเคไพ่เจ็ดเหรียญหายไปไหนไม่รู้นี่ไงไพ่เจ็ดเหรียญนะครับมันเหมือนกับสิ่งดีๆที่เราเคยมอบให้ใครสักคนหนึ่งไปเหมือนกับต้นไม้ที่เราเพาะปลูกกันมาตั้งเนิ่นนานนั่นแหละมันก็เลยเหมือนกับยังหลงเสียหลงเหลือสิ่งดีๆของคนที่คุณรักกับคุณอยู่ชาวกุมนั่นแหละนะครับผมเลยคิดว่าเขามีโอกาสสูงมากที่จะกลับมานะครับมาดูไพ่ใบต่อมาผมเป็นไพ่ขึ้นมาว่าห้าเหรียญหรือว่า Five of Pentacles ไพ่ห้าเหรียญใบนี้บอกว่าตอนนี้เขาอาจจะหนีคุณไปนะตอนนี้เขารู้สึกว่าเหมือนกับเขารักคุณไม่เท่าที่คุณรักเขาอะตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกเหมือนกับไปสนใจสิ่งอื่นมากกว่านะครับหนีคุณไปมากกว่าแต่ไพ่ห้าเหรียญบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาอยู่คนเดียวเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาล้มลงอะแล้วเขามีฝนตกลงมาเมื่อไหร่เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาร้องไห้เนี่ยเขาจะเข้าใจว่าความรักของชาวราศีกุมเนี่ยคุณเจ็บปวดแค่ไหนที่ถูกทิ้งคุณเสียใจแค่ไหนที่คุณถูกทิ้งไปเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่ารอให้เขาถูกทิ้งก่อนเถอะเดี๋ยวเวรกรรมมันจะตามทำตามทำหน้าที่ทำอะไรของมันเองอะปล่อยให้เวรกรรมทำงานของมันทำหน้าที่ของมันไป นะครับเดี๋ยวเขาจะเข้าใจเองว่าเราเจ็บปวดแค่ไหนนะครับในวันที่เขาถูกทิ้งในวันที่เขาเสียใจในวันที่เขาเจ็บปวดนั่นแหละเขาจะเข้าใจเองนะครับ เพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยผมขึ้นมาว่า The Empress เข้ามาสำหรับใครหลายคนที่มีลูกกันนะผมขอย้ำนะครับมีโอกาสที่เขาจะกลับมาสูงมากเลยเพราะไพ่ The Empress ใบนี้บอกว่าเป็นเหมือนกับแม่ของโลกใบนี้ นะครับการดูแลการรักษาการมีครอบครัวการมีลูกกันนะครับเขาก็เลยรู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นภรรยาเขาอยู่ถามว่าเขายังมองคุณเป็นแฟนเขาอยู่ไหมเขายังมองคุณเป็นแฟนเขาอยู่นะ เขายังมองว่าคุณเป็นภรรยาเขาอยู่นะเขายังมองว่าคุณมีลูกกับเขาอยู่นะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าเขาอาจจะกลับมาหาคุณนะครับมีโอกาสอย่างมากเลยที่เขาจะกลับมาหาคุณแต่สำหรับใครก็ตามถ้าเกิดบอกว่าเราไม่ได้มีลูกกับเขาไม่ได้แต่งงานกับเขาล่ะไพ่เก้าเหรียญผมบอกเลยเขาจะกลับมาตอนที่คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ได้แล้วแต่อยู่ไพ่ที่เก้าเหรียญใบนี้บอกว่าคุณอย่ากลับมาให้โอกาสคนที่เขานอกใจคุณหรือว่าทำผิดศีลผิดธรรมเลย นะครับถ้ามีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมเราควรเลือกคนที่อยากจะมีครอบครัวอยากจะสร้างครอบครัวอยากจะดูแลลูก อยากอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขเหมือนกับไพ่ King of Cup เชื่อมั่นในความรักของกันและกันเหมือนเหมือนกันดีกว่านั่นเองนะครับ มาดูไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีกุมดีกว่านะครับผมแนะนำว่ายังไงบ้างนะครับไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับ Rampant Steel Skin นะครับผมไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับ Secret ทุกอย่างตอนนี้เหมือนกับคุณอาจจะมีคำพูดมากมายที่อยากจะบอกคนที่คุณรักนะคุณอาจจะเหมือนกับรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นแฟนเขาเป็นคนที่เขารักแต่เขาทำเหมือนกับเราเนี่ยปิดเราไว้เงียบๆไม่กล้าบอกใครว่าเราเป็นแฟนกันนะครับไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับคุณเองเนี่ยเหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่อย่างน้อยเนี่ยเป็นคนที่สามารถดูแลคนที่คุณรักได้ดีอยู่แล้วเป็นคนรักเป็นแม่ของลูกเป็นทุกอย่างได้หมดแล้วแต่ secret ใบนี้เหมือนกับเป็นความลับอะทุกอย่างเนี่ยมันจะเปิดเผยเองนะครับเรื่องที่เขาทำผิดกับเราเรื่องที่ใครทำร้ายกันเรื่องที่มันเหมือนกับไม่ใช่ความจริงหรือเรื่องที่มันทำผิดศีลผิดธรรมเนี่ยหรือสิ่งดีๆต่างๆที่ชาวราศีกุมทำให้คนที่คุณรักไปอะสักวันหนึ่งมันจะเปิดเผยเองสักวันหนึ่งความลับสิ่งดีๆหลายๆอย่างเนี่ยมันจะถูกเปิดเผยออกมาเหมือนกับไพ่สิบเหรียญเองอะเขาจะรู้นั่นแหละว่าใครคือคนที่ดีกับเขามากที่สุดเขาจะรู้ว่าใครคือคนที่รักเขามากที่สุดเขาจะรู้ว่าใครคือความสุขความรักครอบครัวของเขานั่นเองนะครับก็ขอบคุณชาวราศีกุมทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกุมทุกท่านเลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ